วันนี้น่ารักมากเลยคนแบบ จริงป่ะมัน จีบพี่เบคละกัน
หนูก็บอกไปสิว่าหนูน่ารักทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ขอพี่เบคได้ไหมได้ค่ะ เอา ว่าสับหนึ่ง
พี่ฟินไม่ว่างคุยก็เอาใหญ่เลยนะ
แหม เอาใจมามีสักหน่อย พี่ฟีนยังไม่ว่างจีบพี่เบคแทนได้ไหมได้ค่ะ โอ้ ทำไมน่ารัก Marry me Becky โอเค
ใคร
จีบพี่เบคได้ไหมคะจีบได้ค่ะ
เนี่ยและที่ตัวเองนะ
จีบ
จีบได้ค่ะจีบได้ค่ะ
น้องเบคน่ารักที่สุดในใจหมามีเสมอจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
ถ้าอยู่ด้วยกันนะ ไม่เหลือเธอ
ว้าย โดนตีโดนช้ำหมดแล้ว
โดนถีบ
แรงมาก
ยัง
น้องเขาไม่อ่อนโยนนะเนี่ย
บอกแล้วว่าเบคฟีนไม่เชื่อ
ขอร้อง เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเป็นใครเฮ้ย